ที่หน่วยป้องกันและรักษาป่าอุดร สอง หนองวัวซอ ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ หลังมีรายงานค่ะว่าจังหวัดที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในระดับสูงโดยมีนายจรูญบุหิรัน นายอำเภอหนองวัวซอ นายบัญชากันหาสิน ประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรม จังหวัดอุดรธานีค่ะ มีเนื้อที่ หกจุดเก้า ล้านไร่ เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ เก้าแสนไร่ พื้นที่ป่าไม้ถาวร หนึ่งจุดห้า หมื่นไร่ พื้นที่สปก สองจุดสี่ ล้านไร่ และพื้นที่อนุรักษ์ หกจุดสอง หมื่นไร่ และจากข้อมูลแผนเผชิญเหตุไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุดรธานีค่ะ มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าในระดับสูง โดยข้อมูลจากดาวเทียมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เกิดจุดฮอตสปอตในพื้นที่ป่าอนุรักษ์รวม หนึ่งร้อยสิบ แห่ง ในป่าสงวนแห่งชาติ รวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แห่ง และพื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า แห่ง ดังนั้นค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมจึงได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น โดยบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันทำแนวกั้นไฟในเขตป่าสงวนแห่งชาติขึ้น เป็นการส่งสัญญาณให้ทุกพื้นที่เสี่ยง ทุกอำเภอ ได้ดำเนินการไปแนวทางเดียวกันค่ะ